ทานร้อนๆนี่อร่อยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ทาน้ำมันเอาไว้ไม่ติดเลย แกะล่อนออกง่าย เนื้อแป้งนุ่มมาก ก็ใส่แปะกล้วยด้วยนะคะ ประดับเพิ่มความอร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการทำขนมเข่งสูตรดั้งเดิม สูตรโบราณ วัตถุดิบน้อยมาก น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เราก็เริ่มจากใส่น้ำสะอาดน้ำเปล่าลงไป สี่ร้อย มิลลิลิตร แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ กรัม ความหวานเนี่ยตามชอบเลยนะคะ ละลายน้ำตาลมะพร้าวและก็น้ำให้ละลายก่อน ให้เข้าเนื้อกัน ถ้าไม่มีน้ำตาลมะพร้าว เพื่อนๆจะใช้น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงได้เหมือนกันนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วเราจะใส่แป้งสองตัวนี้ค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ ประมาณ สองร้อย กรัม ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง ประมาณ หก ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าให้เนื้อแป้งละลาย คนจนเนื้อแป้งละลายแบบนี้เพื่อนๆสามารถชิมได้นะคะว่าความหวานเนี่ยพอไหม สามารถเติมน้ำตาลเพิ่มลดได้ตามชอบเลยนะคะ ส่วนแป้งเนี่ย เอ่อ ยี่ห้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวเหนียวหรือว่าไอตัวแป้งมันเนี่ย เขามีความอมน้ำได้ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแต่ละยี่ห้อเนี่ยถ้ามันเหนียวเกินไปหรือว่าเหลวเกินไปเนี่ย เพิ่มหรือว่าลดปริมาณแป้งอีกหน่อยได้นะคะ อันเนี้ยเจ๊ปานว่ามันพอดีละ เหนียวพอดีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ใช้เวลาพักแป้งเนี่ยประมาณสักหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้แป้งเขาอิ่มน้ำ แล้วก็ดูดน้ำให้เสมอกันก่อน เวลานึ่งจะได้เนื้อสวยน่ากินค่ะ ตอนนี้แป้งก็ใช้ได้แล้วนะคะ เหนียวนุ่มกำลังดีละ เจ๊ปานจะใช้ถ้วยฟอยล์แบบนี้นะคะ แทนใบตอง ถ้าเพื่อนๆมีใบตองสด เอามาห่อเป็นทรงใบตองหรือว่าใบตองแห้งที่เขามีขายก็ได้นะคะ เราก็จะเอาน้ำมันพืชทาลงไปให้ทั่วที่ถ้วยฟอยล์เลยนะคะ เวลาที่ เอ่อ ขนมเข่งสุกแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ติดถ้วยนะคะ ทาบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็หยอดแป้งขนมเข่งใส่ลงไปในถ้วยเลย ไม่ต้องล้นนะคะเพื่อนๆ เอาให้แบบว่าเดี๋ยวเวลาเขาขึ้นฟูเนี่ย ก็จะได้ไม่ล้นถ้วยนะคะ สูตรนี้จะได้หกถ้วยพอดีเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากทำแบบน้อยๆนะคะ เจ๊ปานก็มีมะพร้าวอ่อน เราก็ใส่มะพร้าวอ่อนประดับ ใส่เพิ่มความอร่อยได้เลย มีแปะกล้วยก็ใส่แปะกล้วยด้วยนะคะ ประดับเพิ่มความอร่อย เสร็จแล้วเปิดแก๊สนะคะ ตั้งไฟแรงนิดนึง เตรียมหม้อสำหรับนึ่ง อันนี้หม้อน้ำนะคะ ใส่หม้อนึ่งขนมเข่ง แล้วปิดฝา ไม่เกินประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ขนมเข่งของเราก็น่าจะสุกแล้วนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลย เดี๋ยวเจ๊ปานจะรอให้เขาอุ่นก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เหมือนทำขายไหมคะ เจ๊ปานก็เพิ่มสีสัน เหมือนที่แม่ค้าเขาขายด้วยการเอาสีมาแต้ม การแต้มแบบนี้แม่ค้าเขาทำเพื่อที่จะจะได้จำได้ว่ามันคือไส้อะไรนะคะ เช่นจุดหนึ่งไส้หวาน สองจุด ไส้เค็มอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นวิธีจำของคนในสมัยก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานด้วยสิ นี่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะแกะเนื้อในให้ดู โอ้โห เนื้อนิ่มมาก แป้งนุ่มๆ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าทานร้อนๆนี่อร่อยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ทาน้ำมันเอาไว้ไม่ติดเลย แกะล่อนออกง่าย เนื้อแป้งนุ่มมาก เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ รับรองเลยค่ะว่าทำปริมาณน้อยๆแบบนี้โอเคมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูขนมเข่ง สูตรทำง่าย ช่วงนี้ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้ว ลองไปทำดูนะคะ ไม่ต้องซื้อ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ